เคยเห็นแต่หมากคาบต้น อันนี้ตาลคาบต้นครับ เห็นปะ นี่ของแปลกครับ ของหายากนะครับนี่ บ่ได้ว่าสิมาเป็นจั่งซี้ง่ายๆ นะครับ กาบใบที่ตกลงมานี่ ส่วนหลายสิตกลงมาแค่ใบกาบเดียว แต่ว่าต้นนี้มีกาบใบทั้งเบิดเจ็ดกาบตกมาพร้อมกันครับ เป็นของแปลก บ่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ เด้ครับ ตาลคาบต้น เคยเบิ่งในข่าวเห็นแต่หมากคาบต้น อันนี้ตาลคาบต้นครับ <laughs> นี่ อุ่น บักสูง ต้นตาลครับ ตาลคาบต้นครับพี่น้อง ของแปลกหาชมได้ยาก เคยเห็นแต่หมากคาบต้น อันนี้ตาลคาบต้นครับ เห็นปะ นี่ของแปลกครับ ของหายากนะครับนี่ บ่ได้ว่าสิมาเป็นจั่งซี้ง่ายๆ นะครับ กาบใบที่ตกลงมานี่ ส่วนหลายสิตกลงมาแค่ใบกาบเดียว แต่ว่าต้นนี้มีกาบใบทั้งเบิดเจ็ดกาบตกมาพร้อมกันครับ เป็นของแปลก บ่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ เด้ครับ ตาลคาบต้น เคยเบิ่งในข่าวเห็นแต่หมากคาบต้น อันนี้ตาลคาบต้นครับ <laughs> นี่ อุ่น บักสูง ต้นตาลครับ ตาลคาบต้นครับพี่น้อง ของแปลกหาชมได้ยาก